พ่อประธานรักสุดใจ บทที่สองร้อยสี่สิบสี่ ประธานจี้แข็งแกร่ง ความรู้สึกที่อ้อมแขนว่างเปล่า ทำให้ชายหนุ่มขมวดคิ้วเล็กน้อย และรู้สึกเหมือนสูญเสียอะไรไปนิดหน่อย ตอนที่อุ้มเธอเมื่อกี้ ถึงได้รู้สึกว่าเธอตัวเบากว่าที่เขาคิดไว้เยอะ ผู้หญิงคนนี้ผอมได้ขนาดนี้เลยหรือ ดูท่าทางต้องให้ลุงหยวนดูแลเรื่องอาหารให้เธอดีๆหน่อยแล้ว ผอมขนาดนี้เขารู้สึกสงสาร หน้าผากของถังโยโย่ถูกแปะด้วยผ้าทำแผลสีขาว แม้จะเดินอย่างวิววิวหน่อย แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากแล้ว ในเมื่อบาดเจ็บก็ไม่ต้องไปบริษัทแล้ว กลับบ้านไปพักเถอะ เมื่อออกมาถึงหน้าห้องโถงใหญ่ จี้เซียวฮานก็เตือนเธอเสียงเบา ถังโยโย่ส่ายหน้า ฉันไม่เป็นไรไม่ต้องลาหรอก คุณบาดเจ็บนะ ยังจะพูดว่าไม่เป็นไรอีก ในตอนที่ยังหาตัวคนร้ายไม่ได้ ผมไม่อนุญาตให้คุณออกจากบ้าน จี้เซียวฮานพูดอย่างจริงจัง ถังโยโย่ขมวดคิ้ว เพราะฉันรู้ว่ามีคนอยากทำร้ายฉัน เพราะแบบนั้นไงฉันถึงยิ่งต้องไปตามหาว่าคนร้ายคือใคร ฉันไม่สามารถหลบเธอไปได้ตลอดชีวิตหรอกนะ คุณจะเอาปัญญาที่ไหนไปหาล่ะ คุณคิดว่าระยะเวลาสั้นๆแค่นี้คุณจะหาตัวคนร้ายเจองั้นหรือ ให้ผมจัดการเถอะ ผมจะมอบผลลัพธ์ที่ทำให้คุณพอใจได้แน่นอน จี้เซียวฮานพูดกับเธอด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง ถังโยโย่มองเขาแล้วเหม่อไปเล็กน้อย ในตอนที่เธอตัดสินใจว่ายังจะไปบริษัท จี้เซียวฮานก็เอ่ยปากขึ้นอีก คุณฟังผมพูดดีๆหน่อยได้ไหม ถ้าคุณบาดเจ็บอีก ผมจะดูแลลูกยังไง คุณเป็นแม่ของพวกเขา ผมต้องปกป้องคุณให้ดี ถังโยโย่หัวใจสั่นไหว ในที่สุดก็ไม่ต่อต้านอะไรอีก ก็ได้ งั้นฉันกลับบ้านก่อนแล้วกัน เรื่องนี้ก็ขอรบกวนคุณด้วย ถังโยโย่พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเกรงใจ จี้เซียวฮานเห็นว่าในที่สุดเธอก็ยอมกลับบ้านก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ถ้าผู้หญิงคนนี้ยังยืนกรานที่จะไปบริษัท เขาก็ห้ามอะไรไม่ได้ เมื่อก่อนตอนที่ใช้ไม้แข็งกับเธอถึงได้ค้นพบว่าผู้หญิงคนนี้เป็นพวกใช้ไม้อ่อนได้ แต่ใช้ไม้แข็งด้วยไม่ได้ ถ้าเขาใช้ไม้แข็งขึ้นมาเธอก็จะแข็งยิ่งกว่าเขาเสียอีก หลังจากที่จี้เซียวฮานพาถังโยโย่ไปส่งที่บ้านแล้ว เขาก็ไปบริษัท เมื่อมาถึงบริษัทก็เห็นลู่ชิงรออยู่ที่หน้าประตูห้องทำงานของเขาแล้ว เมื่อกี้ผมได้รับโทรศัพท์ บอกว่ารถของคุณถังโดนคนเจาะตะปูใส่ล้อจนเกิดอุบัติเหตุ ร้ายแรงหรือเปล่าครับ ไม่ถือว่าบาดเจ็บสาหัส หน้าผากแตกหน้า จี้เซียวฮานเปิดประตูห้องทำงานแล้วเดินเข้าไป น้ำเสียงเย็นชาแฝงไปด้วยความโกรธ ตกลงว่าใครกันที่ทำแบบนี้ น่ากลัวเกินไปหน่อยมั้ง ไม่ใช่ว่าฉันให้นายไปตรวจสอบหรือไง ยังไม่ทำอะไรอีก จี้เซียวฮานเลิกคิ้วแล้วจ้องเขาอย่างจริงจัง ลู่ชิงรู้สึกเสียวสันหลัง เขารีบพูดออกไป คุณชาย ผมส่งคนไปตรวจสอบแล้วครับ เพียงแต่ยังไม่รู้ผล เพราะฉะนั้นก็เลยกังวลแล้วถามคุณชาย จี้เซียวฮานหรี่ตาแล้วหัวเราะอย่างเย็นชา นายไปตรวจสอบก่อนแล้วกัน ว่าโยโย่มีศัตรูอยู่กี่คน ครับ ผมจะเริ่มสืบจากจุดนี้ เมื่อลู่ชิงพูดจบก็รีบออกไปทำงาน ถังโยโย่กลับมาถึงบ้านแล้ว หลังจากที่มู่สือเย่เห็นเธอก็ตกใจมาก โยโย่ หัวคุณเป็นอะไรไปน่ะ บาดเจ็บหรือ ใช่ค่ะ ตอนออกจากบ้าน รถก็เกิดอุบัติเหตุหน้าผากแตกเลย ถังโยโย่ขำตัวเอง ยื่นมือไปลูบผ้าทำแผล คงจะน่าเกลียดน่าดู มู่สือเย่ตกใจจนสติไม่อยู่กับตัว ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ คงไม่ใช่ว่าคุณเพิ่งสอบใบขับขี่ผ่านหรอกนะ มู่สือเย่นำเรื่องที่กำลังดังทางอินเทอร์เน็ต ที่เกี่ยวกับคนขับรถหญิงมาโยงเข้าด้วยกัน แน่นอนว่าไม่ใช่ ฉันได้ใบขับขี่มาตั้งหลายปีแล้ว ตอนอยู่เมืองนอก ฉันก็มีรถยนต์เล็กอยู่คันหนึ่ง ถังโยโย่มั่นใจว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ทักษะการขับรถของเธอ โอ้ งั้นก็เป็นไปได้ว่ามีคนอยากทำร้ายคุณ มู่สือเย่พูดอย่างมั่นใจ ถังโยโย่กำลังจะตอบเขา ก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นจากในกระเป๋า เธอหยิบขึ้นมาดูเป็นเซี่ยจือแอน ทำไมเธอถึงเลือกที่จะโทรมาในตอนนี้ล่ะ หรือว่าอุบัติเหตุครั้งนี้จะเกี่ยวข้องกับเธอ ถังโยโย่เอาโทรศัพท์มาแนบหูอย่างระแวง จากนั้นก็ได้ยินเสียงของเซี่ยจือแอน โยโย่ นี่ฉันเอง ฉันคือเซี่ยจือแอน คราวก่อนที่ฉันไปวุ่นวายที่บริษัทของเธอฉันขอโทษจริงๆ ที่ตบเธอไปคราวนั้นฉันก็ทำเกินไปจริงๆ เธอจะอภัยให้กับความโง่ของฉันได้ไหม ฉันรับรองว่าต่อไปฉันจะไม่ทำตัวโง่เง่าอีกแล้ว ถังโยโย่คิดว่าเธอจะโทรมาถามสถานการณ์ของเธอ ไม่คิดเลยว่าเธอจะโทรมาเพื่อขอโทษ เธออึ้งไปเล็กน้อย เรื่องนี้ฉันเองก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกัน ที่คุณโกรธมันก็มีเหตุผล ไม่แปลกที่ฉันจะโดนแบบนั้น ถังโยโย่พูดเสียงเรียบ โยโย่ เธอเนี่ยก็จริงๆเลย พวกเราก็ทำงานร่วมกันแล้ว เธอยังทำเหมือนฉันเป็นคนนอก เรื่องที่เธอเป็นแฟนของประธานจี้เธอก็ไม่บอกฉัน เธอไม่รู้หรอกว่าหลายวันมานี้ฉันไม่สบายใจแค่ไหน ฉันกลัวประธานจี้ของเธอจะมาจัดการฉัน โยโย่ เธอช่วยพูดกับประธานจี้แทนฉันหน่อยได้ไหม ฉันจะสนับสนุนเรื่องงานของเธอต่อไปแน่นอน เธอเป็นนักออกแบบที่มีสไตล์และมีพรสวรรค์มากที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมา ไม่ทำงานร่วมกับเธอก็ถือเป็นความสูญเสียของฉันแล้วล่ะ ไม่แปลกเลยที่เซี่ยจือแอนเป็นคนของวงการบันเทิง คำพูดคำจาหวานอย่างกับน้ำผึ้ง ถังโยโย่อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาเบาๆ เมื่อกี้ฉันก็พูดไปแล้ว เรื่องนี้ฉันก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกัน หวังว่าในอนาคตคุณเซี่ยจะไม่รังเกียจที่จะทำงานกับบริษัทฉันต่อไป ไม่รังเกียจอยู่แล้ว ฉันคนนี้ยังพูดเก่งอยู่สินะ โยโย่ อีกสามสี่วันฉันจะขอแบบร่างจากเธอ เธอไม่ต้องรีบนะ ฉันไม่เร่งเธอหรอก เธอคบกับประธานจี้คงจะไม่ค่อยมีเวลาร่างภาพ ฉันเข้าใจดี เซี่ยจือแอนหัวเราะพลางพูด ถังโยโย่รู้ดีว่าที่จู่ๆเซี่ยจือแอนเปลี่ยนท่าทีแบบนี้ ก็เพราะตอนนี้เธอเป็นแฟนของจี้เซียวฮาน คนแบบนี้เหมาะกับวงการบันเทิงจริงๆ คุณเซี่ย ถ้าคุณไม่มีเรื่องอื่นแล้ว ฉันขอตัวก่อน ถังโยโย่ไม่อยากฟังคำเสแสร้งของเธออีกต่อไป ได้สิ ไม่รบกวนแล้วนะ เซี่ยจือแอนวางสายทันที ตอนนี้เธอนั่งเอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยสีขาว เธอที่เพิ่งให้หมอศัลยกรรมปรับใบหน้ามาเมื่อครู่ รู้สึกยากที่จะเอ่ยคำพูดออกมา เมื่อรู้ว่าถังโยโย่เป็นแฟนของจี้เซียวฮาน เธอก็รู้ว่าถ้าไม่ขอโทษอีกต้องแย่แน่ๆ และก็รู้ดีว่ากลุ่มผู้ชายที่เข้ามาตบเธอวันนั้นใครเป็นคนส่งมา พวกเขาตบเธอนับสิบครั้ง หน้าเธอเกือบจะเปลี่ยนรูปแล้ว เธอจึงใช้โอกาสนี้เพื่อมาหาหมอปรับแต่งใบหน้าของเธอใหม่ หวังเพียงแค่ว่าคราวหน้าอย่าได้เจอผู้หญิงที่มีคนหนุนหลังแบบถังโยโย่อีก ถังโยโย่โยนโทรศัพท์มือถือเข้ากระเป๋าเลิกคิ้วขึ้นแล้วคิด ดูท่าทางไม่น่าจะใช่ฝีมือของเซี่ยจือแอน หลังจากที่ตัดเธอออกไป ก็เหลือแค่สองคนและสองคนนี้ก็มีความเป็นไปได้ว่าอยากทำร้ายเธอสูงมาก มู่สือเย่อุ้มลูกสาวมายืนข้างเธอแล้วพูดอย่างขุ่นเคือง ให้เซียวฮานไปตามหาคนร้ายคนนั้นไม่มีทางปล่อยให้รอดไปได้แน่ บทที่สองร้อยสี่สิบห้า จับตัวคนร้ายได้แล้ว คนที่มาทำร้ายถังโยโย่นั้นก็ไม่ได้ฉลาดมากนัก ลู่ชิงรู้ตัวของเธอตั้งแต่ที่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว เป็นหลี่ฟางฟางนั่นเอง ถึงแม้ว่าเธอจะแต่งตัวมาอย่างมิดชิด แต่ว่าภายใต้กล้องวงจรปิดจำนวนมากนั้น เธอก็ยังเผยใบหน้าที่แท้จริงออกมา เมื่อจี้เซียวฮันมองเห็นผู้หญิงที่กำลังทำท่าทางลับๆล่อๆจากภาพในกล้องวงจรปิด สีหน้าของเขาก็ดูไม่ค่อยดีนัก ถึงแม้ว่าเธอจะออกแรงเอาตะปูแทงเข้าไปที่ล้อรถเท่านั้น ไม่ได้มีการกระทำที่ร้ายแรงอย่างอื่นใดๆ แต่ว่าการกระทำของเธอนั้น สามารถก่อให้เกิดอันตรายอย่างที่ไม่สามารถคาดเดาได้ โชคดีที่ล้อรถของถังโยโย่นั้น ระเบิดขึ้นมาในตอนที่ยังขับออกจากบ้านตระกูลจี้ไปได้ไม่ไกลนัก ถ้าหากว่าไปเกิดอุบัติเหตุแบบนี้บนท้องถนนที่คับคั่ง ต่อให้ถังโยโย่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร แต่อาจจะทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้อื่นก็เป็นได้ ช่วงบ่าย หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จแล้ว ในตอนที่ถังโยโย่กำลังหลับตาพักผ่อนอยู่ที่ระเบียงชั้นสองนั้น เธอก็ได้รับสายจากจี้เซียวฮาน จับตัวคนร้ายได้แล้วนะ คุณอยากจะมาสอบปากคำด้วยตัวเองไหม จี้เซียวฮานถามเธอด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ เป็นใครกันคะ ถังโยโย่หัวใจกระตุกวาบ ผู้หญิงที่ชื่อว่าฟางฟาง เหมือนว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเก่าของคุณนะ สีหน้าของถังโยโย่ซีดเผือดลงอย่างฉับพลัน เธอกำมือแน่น เป็นเธอจริงๆด้วย ฉันอยากจะไปถามเธอเองค่ะ โอเค เดี๋ยวผมให้ลุงหยวนจัดรถให้คุณนะ จี้เซียวฮานพูดรับคำ ถังโยโย่นั่งบนรถแล้วเดินทางมาที่สถานีตำรวจ เธอมองเห็นขบวนรถของจี้เซียวฮานจอดอยู่ที่บริเวณด้านหน้าประตูอย่างสะดุดตา เขาก็มาถึงแล้ว ถังโยโย่มองดูรถเก๋งสีดำเหล่านั้น ในใจของเธอก็เกิดความรู้สึกที่แปลกไปจากเดิม เธอพูดไม่ถูกเหมือนกันว่ามันเป็นความรู้สึกอย่างไร แต่เหมือนกับว่าเธอจะไม่ได้รู้สึกเกลียดเขาแล้ว คนเราเวลาที่ได้เจอกับคนที่เคยให้ความช่วยเหลือกับเรามาก่อนนั้น ก็จะเกิดความรู้สึกซาบซึ้งใจต่อเขา ถึงแม้ว่าความซาบซึ้งใจนี้นั้นจะเป็นเพียงแค่ความรู้สึกขอบคุณที่ออกมาจากใจจริงเท่านั้นก็ตาม แต่ว่าความรู้สึกแบบนี้ก็อาจจะทำให้เธอเริ่มปฏิบัติต่อเขาดีมากขึ้นกว่าเดิม อย่างที่เธอเองก็ไม่รู้ตัว ถังโยโย่เดินเข้าไปในสถานีตำรวจ เธอมองเห็นจี้เซียวฮานนั่งอยู่ด้านในห้องรับแขกห้องหนึ่ง เขาสวมใส่ชุดสูทสีดำสนิทคู่กับเสื้อเชิ้ตสีขาวไม่ได้ผูกเนคไท เสื้อเชิ้ตของเขาถูกปลดกระดุมออกสองเม็ด แม้ท่าทางดูสบายสบาย แต่ก็ยังคงมีความเซ็กซี่ในแบบฉบับของผู้ชายที่ดูดีแฝงอยู่ เมื่อถังโยโย่เดินเข้าไป สายตาของเธอก็มองไปที่เขาอย่างอัตโนมัติ เธอสบกับดวงตาที่ลึกซึ้งของเขาคู่นั้นอย่างเป็นธรรมชาติ วินาทีแรกที่ชายหนุ่มมองเห็นเธอ ท่าทางของเขาก็ดูตกใจเล็กน้อย จากนั้นริมฝีปากเรียวบางของเขาก็กระตุกยิ้มขึ้นมา เขากวักมือเรียกเธอ เข้ามาสิ ถังโยโย่ค่อยๆเดินเข้าไป เธอเห็นว่าเขากำลังคุยอยู่กับผู้ชายวัยกลางคนที่นั่งอยู่ด้านข้างเขา ท่านนี้คือผู้กำกับหวัง เป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจแห่งนี้ ต้องยกความดีให้กับเขาที่สามารถจับตัวคนร้ายเอาไว้ได้ในครั้งนี้ จี้เซียวฮานแนะนำ สีหน้าของผู้กำกับหวังดูเคร่งขรึมเหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่การงานของเขามาก เขายิ้มเล็กน้อยแล้วเอ่ยว่า คุณผู้หญิงครับ คนร้ายถูกควบคุมตัวอยู่ในห้องข้างๆแล้วครับ คุณสามารถเข้าไปสอบปากคำเธอได้ครับ ขอบคุณมากเลยค่ะท่านผู้กำกับหวัง เมื่อถังโยโย่พูดจบ เธอก็ลุกขึ้น อยากให้ผมเข้าไปด้วยหรือเปล่า จี้เซียวฮันยื่นมือออกมากุมมือของเธอเอาไว้หลวมๆ ใบหน้าที่ขาวราวกับหยกของถังโยโย่เปลี่ยนเป็นแดงระรื่น เธอพูดเบาๆว่า ไม่ต้องหรอกค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยเหลือฉัน ฉันอยากเข้าไปถามเธอด้วยตัวเองค่ะ เมื่อจี้เซียวฮันเห็นว่าเธอไม่ต้องการให้เขาเข้าไปด้วย แววตาของเขาก็ดิ่งลึกลงแฝงไปด้วยความผิดหวัง แล้วเขาก็ปล่อยมือที่กุมมือของเธอเอาไว้อยู่ออก โอเคครับ คุณไปเถอะ ถังโยโย่มองเห็นหลี่ฟางฟางที่ถูกล็อกด้วยกุญแจมืออยู่ในห้องข้างๆ เมื่อหลี่ฟางฟางมองเห็นเธอก็กัดฟันกรอด แววตาเต็มไปด้วยความเคียดแค้น ถังโยโย่ เธอนี่มันดวงแข็งจังเลยนะ ทำไมยังไม่ตายอีก หลี่ฟางฟางโกรธแค้นเธอมากจริงๆ เมื่อเห็นหน้าก็ก่นด่าออกมาอย่างดุเดือด ถังโยโย่เห็นว่ายังมีตำรวจหญิงสองคนยืนประกบอยู่ข้างหลังเธอด้วย เธอไม่อยากเข้าไปตบผู้หญิงคนนี้หรอก หลี่ฟางฟางทำไมเธอต้องมาทำร้ายฉันด้วย เพราะว่าฉันทำให้เธอขายหน้าเรื่องงานอย่างนั้นหรือ ถังโยโย่รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เสียสติไปแล้ว เธอให้ความสำคัญกับเรื่องแพ้ชนะ ในหน้าที่การงานมากเกินไปเสียจนทำให้ต้องกลายมาเป็นแบบนี้สินะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่ล้มเหลวในเรื่องหน้าที่การงาน จะต้องลุกขึ้นมาสู้ มองหาความผิดพลาดของตัวเอง แล้วพยายามใหม่อีกครั้งไม่ใช่หรือ ถ้าหากว่าครั้งนี้ล้มเหลว แล้วจะต้องฆ่าคู่แข่งให้ตายเลยแล้วก็ ทุกวันจะต้องมีคนตายมากขนาดไหนกัน เหมือนว่าหลี่ฟางฟางก็คิดได้ว่าการกระทำของตนเองนั้นดูโง่มาก เธอก้มหน้า ไม่ได้พูดอะไร เมื่อเธอเข้ามาในบริษัท ก็ได้คบหากับหัวหน้า หน้าที่การงานก็ราบรื่นมาโดยตลอด ไม่มีใครกล้ามาหาเรื่องเธอเลย เธอคุ้นเคยกับความรู้สึกที่ถูกปฏิบัติอย่างพิเศษแบบแล้ว แต่น่าเสียดาย ตั้งแต่ที่ถังโยโย่ปรากฏตัวขึ้นก็ได้ส่งผลกระทบต่อเธอโดยตรง เลยทำให้เธอรู้สึกคับแอค้นใจ ถังโยโย่ เธอไม่ควรมาหาเรื่องฉันก่อน เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นเธอเป็นคนรนหาที่เอง มันก็สมควรแล้วล่ะ หลี่ฟางฟางยังไม่รู้ว่าความผิดที่เธอทำลงไปนั้นมันหนักหนามากแค่ไหน เธอเงยหน้าขึ้นแล้วจ้องมองโยโย่ด้วยสายตาอาฆาต ถังโยโย่แค่นหัวเราะออกมาอย่างเยือกเย็น ตอนนี้เป็นใครกันแน่ที่รนหาที่เอง ทุกอย่างมันก็ชัดเจนแล้วไม่ใช่หรือ ทั้งๆที่เธอก็สามารถไปหางานดีๆทำใหม่ได้ แต่เธอกลับเลือกที่จะมาทำร้ายฉันจนโดนจับเข้ามาในนี้ ตอนนี้เธอก็น่าจะรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ได้ทำลงไปแล้วสินะ เสียใจแล้วได้อะไรขึ้นมา ถ้าฉันบอกว่าเสียใจเธอจะยอมปล่อยฉันไปไหมล่ะ เหอะเหอะเธอก็แค่มีประธานจี้คอยให้ท้ายอยู่ ถึงได้กล้ามาทำลำพองแบบนี้ไม่ใช่หรือ ฉันยอมรับว่าตัวฉันเองดวงซวยจริงๆนั่นแหละ ใครใช้ให้ผู้ชายของฉันสู้ผู้ชายของเธอไม่ได้กันล่ะ เมื่อนึกถึงคนคนนั้นที่เธอรัก หลี่ฟางฟางก็ขอบตาแดงก่ำขึ้นมาในทันใด เธอถูกจับจนตอนนี้เขายังไม่แม้แต่มาดูเธอเลย ถังโยโย่คิดว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพูดอะไรกับเธออีกต่อไป มันไม่มีความหมายอะไรแล้ว เธอหันหลังเตรียมจะออกไป แต่หลี่ฟางฟางก็รีบเรียกเธอเอาไว้อย่างร้อนรน ถังโยโย่ ฉันรู้ว่าฉันไม่ควรทำแบบนี้กับเธอ ฉันผิดไปแล้ว เธอช่วยไปขอให้พวกเขาลดโทษให้ฉันได้ไหม เธอก็ไม่ได้เป็นอะไรมากไม่ใช่หรือ ฉันรับปากว่าต่อไปฉันจะไม่ไปทำร้ายเธออีกแล้ว ถังโยโย่หันหน้ากลับมามองด้วยสายตาแปลกๆ เธอมาเสียใจเอาตอนนี้แล้วมันได้อะไรขึ้นมา เธอลงมือทำร้ายฉันไปแล้ว เป็นความโชคดีของฉันที่ยังไม่ตาย ฉันไม่สามารถขอความเห็นใจแทนฆาตกรที่มาวางแผนฆ่าฉันได้หรอก เธอยอมรับบทลงโทษตามกฎหมายไปเถอะ ถังโยโย่ เธอไม่มีน้ำใจเลยจริงๆ อย่างน้อยพวกเราก็เคยเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะ เธอจะต้องทำถึงขนาดนี้เลยหรือ ถ้าฉันได้ออกไป ฉันก็จะไม่ปล่อยเธอไปเหมือนกันคอยดูเถอะ หลี่ฟางฟางตวาดออกมาเสียงดังด้วยความโกรธ เมื่อตำรวจหญิงสองคนที่ยืนคุมอยู่ด้านหลังได้ยินที่เธอพูดขู่ ก็รีบเอ่ยตักเตือน สงบสติอารมณ์หน่อย ยังอยากจะโดนอีกข้อหาหรือ เมื่อถังโยโย่ได้ยินในสิ่งที่เธอพูดก็แสยะยิ้ม แล้วเดินออกไปโดยที่ไม่ได้มีท่าทีเกรงกลัวแม้แต่น้อย หลี่ฟางฟางไม่รู้หรอกว่าคำพูดข่มขู่ของเธอเมื่อสักครู่นี้นั้น กลับทำให้เธอต้องโทษจำคุกอย่างแน่นอน เพราะว่าจี้เซียวฮันไม่มีทางยอมให้มีบุคคลอันตราย มาวนเวียนอยู่รอบกายเธออย่างเด็ดขาด โดยเฉพาะคนในตระกูลของเขา